สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ ปาร์ตี้ทั้งที เพื่อนๆเคยเจอปัญหาไหมคะ ต่างคนก็ต่างซื้อกันเข้ามา แล้วก็มาชนเมนูกัน เช่นปลาเผาเกลือตัวนี้เลยค่ะ บนโต๊ะอาหารปาร์ตี้ของเรา เปิดมาไม่ใช่จะมีแต่ปลาเผาเกลือ สี่ถึงห้า ตัวเลยนะคะ นี่เลย เมื่อเราทานไม่หมดนะ เรามาเปลี่ยนค่ะ ปลาเผาเกลือค่ะ ที่ซื้อมาซ้ำๆกันให้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ในหนึ่งชุดเนาะเขาก็จะมีปลาค่ะ แล้วก็มีชุดน้ำจิ้มนะ บางเจ้าก็จะมีแค่น้ำจิ้มรสเดียวเนาะ แต่เนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้มหวานแล้วก็น้ำจิ้มเปรี้ยวค่ะ นี่ค่ะ ปลาเผาเกลือค่ะ เราจะมาเปลี่ยนให้เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะ นี่ค่ะ เราลอกเกล็ดออกเลยนะคะ เราจะเอาส่วนเฉพาะของเนื้อปลาค่ะ เราก็ได้เป็นเนื้อออกมาแล้วนะคะ ให้นำเนื้อปลานะมาตำเลยค่ะ เวลาตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลย ให้เนื้อปลาฟูๆค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย เมนูนี้นะ ถ้าเกิดปลาค่ะ เผาเกลือเนาะของใครทานไม่หมดนะ สามารถนำมาทำเมนูนี้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลานิล ปลาทับทิม หรือจะเป็นปลาดุกก็ได้นะคะ เวลาตำค่ะ เราก็เช็คก้างอีกทีหนึ่งเนาะ บางทีเราก็แกะไม่หมดนะ นี่ค่ะ เวลาตำนะ ตำให้เขาละเอียดและฟูแบบนี้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะ หลังจากน้ำมันร้อนแล้วนะ เราก็ใส่เนื้อปลาที่เราตำแล้วลงไปเลยค่ะ ให้ค่อยบี้ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งเอาตะหลิวไปคนค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเหลืองก่อนนะคะ เมื่อเขาเริ่มเหลืองค่ะ เราค่อยเอาตะหลิวของเรานะคะ คนเนื้อปลาค่ะ ค่อยๆยีเขาเนาะเขาจะได้กระจายตัวนะ จะได้กรอบค่ะ เดี๋ยวเราทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาเริ่มเหลืองแล้วนะ ช่วงที่เขาเริ่มเหลืองค่ะ เริ่มที่จะกรอบนะ ให้ปั่นคนเลยค่ะ เมื่อเหลืองแล้วนะ เราก็ช้อนขึ้นเลยค่ะ นี่นะ ให้ใช้กระช้อนเล็กๆนะ โกยเศษของเก่าออกให้หมดก่อนนะคะ เมื่อเราต้องการที่จะทอดในกระทะต่อไปค่ะ สำหรับใครที่อยากจะทอดให้เป็นแพแบบนี้นะ เวลาเพื่อนๆใส่ลงไปแล้วค่ะ เราแค่ใช้ตะหลิวนะ ยีเขาค่ะ ให้ยีเขาเพื่อให้เขาแผ่เป็นแพนะ อย่าคนค่ะ แล้วก็ จับเรียงค่ะ ให้เขาเข้ามานะแบบนี้นะ ค่อยๆค่ะ ส่วนตรงไหนที่เขาหนา เราก็แค่ใช้ตะหลิวนะ ค่อยๆยีเขาออกค่ะ แต่เราจะไม่คนปลานะ อันนี้คือสำหรับใครที่อยากจะทอดให้เป็นแพรสวยๆนะ เขาก็จะมีน้ำจิ้มสองอย่างมาให้เราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ ที่จะมีรสชาติออกเปรี้ยว เผ็ดแล้วก็เค็มค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มถั่วนะ ออกหวานค่ะ น้ำจิ้มตัวนี้ก็จะให้มาสองตัวนะ ร้านนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติใหม่ค่ะ เรามาปรุงรสชาติให้ถูกใจเลยนะ อุ๋ยจะใช้เป็นน้ำจิ้มหวานค่ะ ผสมกับน้ำจิ้มตัวนี้นะ เล็กน้อยค่ะ ให้เป็นหวานนำนะ และให้มีกลิ่นหอมของน้ำมะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไปเลย ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะ โดยที่เราจะใช้น้ำจิ้มเขานี่แหละค่ะ แต่เราก็จะปรุงแบบให้เหลือเป็นถ้วยเดียวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาชิมรสชาติค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะ เมนูนี้ค่ะ เราจะเน้นนะ ให้เป็นหวานอมเปรี้ยวนะ เพราะว่าเนื้อปลาค่ะ ที่เขาเผามากับเกลืออยู่แล้วนะ เขาจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ จะบีบมะนาวเพิ่มนะ นี่ค่ะ ใส่มะนาวเพิ่มค่ะ เพิ่มความหอมนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราปรุงรสชาติที่เราถูกใจแล้วนะ หอมแดงเลยค่ะ เราใส่หอมแดงลงไปเลย แล้วก็ครึ่งช่ายค่ะ เพื่อนๆเริ่มที่จะ เดาออกแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเมนูนี้เหมือนเมนูอะไร เพื่อนๆก็คงนึกออกแล้วใช่ไหมล่ะว่าเป็นเมนูปลาฟูนี่เอง เพื่อนๆใช้ปลาอะไรก็จะเป็นปลาชนิดนั้นนะคะ ฟู ใช้ปลาดุกก็เป็นปลาดุกฟู ปลานิลฟู หรือจะเป็นปลาทับทิมฟูเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้อีกหนึ่งเมนูแล้วนะคะสำหรับใครทานเหลือแช่ตู้เย็นค่ะ เก็บไว้มาทำอีกหนึ่ง เมนูได้ในตอนเช้านะคะ หรือใครอยากจะดัดแปลงหลังจากที่ซื้อมาแล้วมันมีจำนวนเยอะเกินไปนะคะ ขนมจีน บางร้านเขาก็จะให้เป็นเส้นหมี่เนาะ นี่ร้านนี้เขาให้เป็น ขนมจีนค่ะ นี่ค่ะสำหรับปลาเผาของเราก็จะกลายมาเป็นปลาฟูแล้วล่ะค่ะ นี่เลย ส่วนผักนะ ก็ผักกาดขาวที่เขาให้มาค่ะ ก็นำมาหั่นฝอยๆค่ะ เพิ่มแครอทเพื่อเพิ่มสีสันให้กับเมนูเนาะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ขนมจีนมีแซมเล็กๆค่ะ ฝากไว้เป็นไอเดียในการดัดแปลงปาร์ตี้ปีนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เมนูจากปลาเผาเกลือก็มาเป็นปลาฟูแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ